สวัสดีค่ะ Wanwan เองค่ะ วันนี้วานจะมารีวิวเปโรริน Foot Peeling ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ วานซื้อมาจากดองกี้ดองกี้นะคะ ตัวนี้สำหรับลอกส้นเท้าโดยเฉพาะค่ะ วันนี้จะมาโชว์ส้นเท้าแตกให้ดูนะคะ แล้วก็ดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ได้ผลหรือเปล่านะคะ วิธีใช้นะคะ เดี๋ยวเราแกะกล่องมาก่อนนะ กล่องนึงอ่ะเขาจะมีมา2แพ็คอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นถุงเหมือนถุงเท้าแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในเอาไว้แช่เท้านะคะ เราต้องใช้ถุงนี้แช่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วเขาจะลอกภายใน7วันค่ะ แต่ถึงเราจะมี2ถุงก็จริง เราจะใช้ได้4ครั้งเลย4ครั้งโดยที่นี้หมายถึงว่า2คนนะคะ คือบานกะว่าใช้1ชั่วโมงเสร็จให้น้องใส่ต่อนะคะ ซึ่งเราเคยทำมาแล้วมัน work นะคะ ใช้ได้จริงๆ ถือว่าเป็นการประหยัดด้วยเพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงพอสมควรนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มลองสวมดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูส้นเท้านะคะ ซึ่งมันลอกมาก เพราะว่าวานน่ะสอนเด็กๆในห้องที่แบบเป็นแบบปูจิ๊กซอว์ทุกวันนะคะ แล้วก็ถอดรองเท้าเดินทุกวันเลยนะคะ เท้ามันก็เลยลอกมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูส้นเท้ากัน
อือหือ
ชัดเลย
ชัดแจ๋วแหววอ่ะเออถ่ายแล้ว
ถ่ายยัง เมื่อกี้นะคะ คือการพยายามถ่ายส้นเท้าแตกด้วยระบบมาโครนะคะ ก็ให้น้องถ่ายให้นะคะ นี่เป็นการโชว์ส้นเท้าแตกครั้งแรกเลยนะที่ลง YouTube แล้วคนก็ได้ดูเยอะมากนะคะ จริงๆก็ไม่อยากโชว์นะคะ อายอยู่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราจะมารีวิวตัวนี้นะคะอ่ะโชว์ส้นเท้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้สีชมพูเป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ พอแกะมานะคะเขาก็จะมีถุงอย่างนี้ให้ค่ะ เป็นถุงรูปเท้านะคะ2ถุงนะคะ ข้างในก็จะมีน้ำอยู่นะคะ โอเค แล้วเราก็เอาเท้าเราใส่เข้าไปข้างในนะคะ อย่าให้น้ำมันหกนะคะ แล้วตรงนี้มีสกอตสติกเกอร์ของเขาเนี่ยให้เราดึงแปะ นะคะ นี่นะคะ แปะไว้นะคะ ไม่ให้เขาหลุดนะคะ อึ๊บ ได้ละข้างหนึ่ง ปึ๊บ โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ ตัวถุงเท้านะคะ ที่เอาไว้ใส่แล้วก็ให้หนังมันลอกนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะ แล้วมาดูผลกันค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ1ชั่วโมงเต็มกับการสวมตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันจะแกะออกแล้วนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้น้องเล็กใส่ อึ๊บนะคะ นี่ยังเหลือน้ำอยู่ในถุงอยู่นะคะ สามารถใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ อันนี้สภาพที่ หลังจากใส่ถุงแช่เสร็จนะคะ ตอนนี้นะคะยังไม่เห็นผลนะคะเราต้องมารอดูอีกประมาณ 5-7 วันนะคะเท้าจะเริ่มลอกนะคะและเดี๋ยวเราจะถ่ายดูเรื่อยๆนะคะว่าผลออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันค่ะ อัปเดตสภาพเท้าวันที่2นะคะหลังจากที่เรานะคะแช่เท้าด้วยตัวนี้มานะคะก็ ยังไม่ลอกนะคะแต่ว่ามันก็แบบว่าขุยๆมันเริ่มน้อยลงอะค่ะเดี๋ยวเรามารอดูนะคะอีกสัก2วันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ รีวิววันที่3นะคะวันพุธเราทำเท้าวันอาทิตย์วันนี้วันพุธแล้วแต่ว่าจะให้ดูเท้าน้องสาวเราค่ะเป็นคนที่ใช้ถุงต่อจากเรานะคะถุงแช่เท้านะคะไปดูผลงานกันค่ะ นี่นะคะคือสภาพหนังเท้าน้องสาวเรานะคะกำลังลอกนะคะ เรารีบถ่ายก่อนที่น้องจะแกะออกของเรายังลอกไม่ค่อยเยอะนะคะเดี๋ยวพอลอกเยอะจะแกะให้ดูนะคะนี่ขนาดน้องเล็กอ่ะใช้ถุงแช่เท้าต่อจากวานนะเห็นไหมบอกแล้วว่าถุงนึงอ่ะมันใช้ได้2คนเว้ยจะได้ประหยัดนะคะไม่ใช่ว่าซื้อมาแค่กล่องหนึ่งมี2ชิ้นแล้วใช้ได้แค่2คนไม่ใช่ใช้ได้4เลยจ้า เดี๋ยวเราติดตามผลเท้าวานกันนะคะ ค่ะมาติดตามผลของการใช้ตัวแช่เท้าของญี่ปุ่นนะคะวันนี้เป็นวันจันทร์วานทำวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะก็คือผ่านมาแล้ว1อาทิตย์กับอีก1วันนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพเท้าวานกันค่ะ เอาเป็นว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเท้าเรามันแบบว่าเดินจิ๊กซอว์บ่อยสอนบ่อยมันก็เลยด้านมากนะคะมันก็เลยแบบว่าเหลืออยู่นิดนึงแต่จริงๆวันเคยใช้ถุงอันนี้ครั้งหนึ่งเมื่อก่อนอะประมาณสัก 2-3 เดือนก่อนมั้งแล้วมันออกหมดเกลี้ยงเลยอะแบบเท้าเนียนมากเลยอะค่ะส่วนเท้าน้องเล็กที่ใช้ถุงตัวเดียวกับวานเนี่ยก็คือเนียนสุดๆค่ะตอนนี้ <laughs> น้องเล็กลอกหมดแล้วแต่ของวานมันยังลอกไม่หมดเหมือนมันจะมีการแบบว่าสามารถลอกได้อีกอะค่ะแต่ว่าวันก็ขอสรุปภายใน1อาทิตย์เนี่ยเพียงเท่านี้แหละว่ามันลอกได้แค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ก็ลองไปซื้อมาลองดูนะคะก็เห็นมีขายตามห้างญี่ปุ่นซูเปอร์ญี่ปุ่นแล้วก็แบบว่าตามอินเทอร์เน็ตก็มีขายค่ะ ลองดูนะคะเผื่อเท้าเราจะดีขึ้นนะคะวันนี้วันก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ